สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ <laughs> โอ้ย วันนี้ก็มานั่งแผ่แว่อยู่ในดงดอกไม้ดอกเดฟโฟดิลนะคะ ซึ่งประเทศอังกฤษตอนนี้ก็ บางมื้อก็อากาศดีนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าหนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้ยายรินออกมาเดินออกกำลังกาย ต้อนรับวิตามินดีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหนาวแท้ๆพี่น้องจ๋า ค่ะก็ มีเรื่องเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าอาจจะบ่ได้เป็นอีหยังที่สาระสำคัญนะคะ แต่ว่ายายรินก็อยากจะแบ่งปันเนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งอยากจะกราบขอบคุณอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุท่านทั้งที่รับชมช่องยายรินก็ดีแล้วก็ โอนปัจจัยมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพโลงเย็นก็ดีในครั้งนี้นะคะ ซึ่งโลงเย็นที่ยายรินจะนำไปถวายวัดที่กันดารจังหวัดชัยภูมิในครั้งนี้ก็สิเป็นใบที่7นะคะ ใบที่7แล้วพี่น้องจ๋ายายรินก็บ่ได้เฮ็ดอัน เคิ้นอิหยังล่ะเฮ็ดยอดการมอบโลงเย็นนะคะ ซึ่งแล้วแต่จังหวะศรัทธาที่เกิดนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ เป็นวัดกันดารทางจังหวัดชัยภูมิเรา ขอมาเนาะค่ะเนาะว่าโลงเย็น ที่เคยมีอยู่วัดนั้นเพิ่นมันผุพังไปพี่น้องคะ เวลามีงาน ขาวดำทั่วไป โลงเย็นที่ใช้นั่นก็บ่สามารถที่ใช้ต่อไปได้เนื่องจากว่าไฟบ่เข้าแน่ชำรุดเสียหายซึ่งซ่อมบ่ได้แล้ว เพราะว่าโลงเย็นแต่ละอันก็มีอายุใช้งานของมันเนาะค่ะเนาะอย่างต่ำก็10 ปีนะคะ ถ้าเกินนั้นไปแล้วก็ต้องซื้อใบใหม่ค่ะพี่น้อง ซึ่ง <laughs> งานดำที่ว่านี่ <laughs> กว่าสิแล้วงานดำนะคะศพขึ้นอืดลิ้นจุกปากพี่น้องจ๋าค่ะเพิ่นก็เลยอยากได้ใบใหม่ก็เลยคิดว่าญาติโยมทางใดสิมี จิตศรัทธา นำใบใหม่ไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะยายรินก็ซึ่งมีศรัทธาในจุดนี้อยู่แล้วร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีศรัทธาร่วมกันนะคะ ก็เลยคิดว่าจะนำโลงเย็น ใบที่7ไปถวายให้กับวัดกันดาร วัดถ้ำประทานพร บ้านแจ้งใหญ่ ตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะคะ ในวันที่ 14 เมษายนนี้พี่น้องจ๋าค่ะก็ค่อนข้างที่เป็นอีหยังที่ละหุก ฉุกละหุกแน่จักหน่อย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ บุญบารมีเนาะค่ะเนาะว่า ในการบอกบุญแต่ละครั้งจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับการศรัทธาต่างๆของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ สุผู้สุคนที่มาร่วมบริจาค ร่วมบุญเล็กๆน้อยๆ หรือมากขึ้นอยู่กับศรัทธาที่ท่านมี หรือว่าปัจจัยที่ท่านมีนะคะ ยายรินบ่ได้บังคับ แล้วยายรินก็บ่ได้มาบอกว่าให้ผู้ใดจะต้องทำกับยายรินนะคะ ซึ่งในการครั้งนี้ โลงเย็นใบที่ 7 นี้ ยายรินได้นำเงินรายได้จาก YouTube เดือนนี้ยายรินได้ 100 ปอนด์พี่น้อง <laughs> ยายรินเอามาต่อยอดทำบุญนะคะ เป็นเจ้าภาพซื้อโลงเย็น ร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆ สุผู้สุคนในประเทศอังกฤษ แล้วก็ทั้งชัยภูมิ ทั้งเมืองไทย สุผู้สุคนนะคะ บ่ว่าสิเป็นกัลยาณมิตรท่านใดก็ดีที่เคยร่วมบุญกับยายรินมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนำหลายๆ ที่ได้มีส่วนร่วมบุญร่วมทานกับยายรินในทุกๆด้านนะคะ บ่ว่าสิการสร้างแปลงอิหยังก็แล้วแต่นะคะ ยายรินก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่กับน้องสุผู้สุคน บุญใดก็ดีที่เราได้เจตนาทำแล้วด้วยกายวาจาใจด้วยศรัทธานี้ ยายรินขอมีส่วนโดยทั่วกันนะคะ ขอผลบุญนี้ ขอสิ่งดีๆที่เราทำอุทิศแด่บิดามารดาผู้ล่วงลับ ญาติสนิทมิตรสหายผู้ล่วงลับ แล้วแก่ขอมอบให้ อุทิศบุญให้ส่วนบุญนี้แก่ตัวเราก็ดี เทวดาประจำกายเราก็ดี แล้วก็สิงสาราสัตว์ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งสหชาติก็ดี ภพนี้ก็ดี ที่เราได้เคยล่วงเกินไว้ด้วยกายวาจาใจ จะด้วยเจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ก็ขอให้มีส่วนร่วมโดยทั่วกัน แล้วก็ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน ทุกวิถีทาง นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคน ทุกๆชาติ สหชาติก็ดี ญาติพี่น้อง ครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย ได้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและชีวิตในทุกๆด้าน ไปจากแต่มื้อนี้เป็นต้นไป แล้วก็ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้ทำมาหากิน สร้างน้ำทำบุญ ส่วนหนึ่งได้แบ่งปันมาซ่อยเหลือสังคมก็ดี ช่วยเหลือตัวเองก็ดีนะคะ ดีเบิดพี่น้องจ๋าค่ะ บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเฮามีเหลือมากมายนะคะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดด้วยความสุขที่เฮาอยากจะเฮ็ดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตามที่ยายรินบอกนะคะ แล้วก็ขอบคุณ <laughs> ขอบบุญขอบคุณในทุกๆด้านทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมซึ่งพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่รับชมช่องยายรินอินดี้ในแต่ละคลิปแต่ละมื้อนั้นทุกๆท่านก็มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมทานใน การทำสิ่งดีๆให้แก่ทั้งตัวเองแล้วก็สังคมต่างๆวัดวาอารามที่ยากเข็ญต่างๆยากจนต่างๆนะคะ ก็มีส่วนโดยทั่วกันนะคะ ก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นอิหยังที่ ง่ายๆเบาๆสบายๆนะคะยายรินก็มีมาแจกมาแจงมาเว้าสู่ฟังกราบขอบบุญขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญ อย่างสูงสุด มาณที่นี้ด้วยนะคะโดยกายวาจาใจโดยความ สุจริต บริสุทธิ์ใจในการสร้างศีลสร้างทานในครั้งนี้นะคะก็ขออนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุก็ขอส่งคุณงามความดีบุญต่างๆนี่จิตด้วยปรารถนาดีให้แก่พี่แก่น้องสุผู้สุคนให้มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในทุกๆด้านมาเบียดเบียนนะคะค่ะบ่ว่า สิ่งใดที่ท่านตัดสินใจทำแล้วด้วยกายวาจาใจด้วยเจตนาดีแล้วข้าพเจ้านางกุศลสแตมขออนุโมทนาสาธุในบุญนั้นๆด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วมาแจกน้อยหนึ่งพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ลาไปแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย